วาระที่4 ราชกุมาร ความคิดข้อนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ถ้ากระไร เรา พึงเพ่งฌาน มีการไม่หายใจนั่นแหละให้ยิ่งขึ้นไปอีก เป็นอารมณ์เถิด ราชกุมาร ครั้นคิดดังนั้นแล้ว เราได้กั้นหายใจออกเข้าทั้งทางจมูกทางปากและทางช่องหูทั้งสองแล้ว ราชกุมาร ครั้นเรากั้นลมหายใจออกเข้าทั้งทางจมูกทางปากและทางช่องหูทั้งสองแล้ว รู้สึกปวดศีรษะทั่วไปทั้งศีรษะเหลือประมาณ เปรียบปานถูกบุรุษแข็งแรงรัดศีรษะเข้าทั้งศีรษะด้วยเชือกมีเกลียว อันเขม็งฉะนั้น ราชกุมาร แต่ความเพียรที่เราปรารภแล้ว จะได้ย่อหย่อนก็หาไม่ สติจะฟั่นเฟือนไปก็หาไม่ แต่ กายกระสับกระส่าย ไม่สงบ เพราะความเพียรที่ทนได้แสนยากเสียดแทงเอา